จะติดฟิล์มเองแล้วนะ ห้ามคุยเด้อทีนี้ แกะฟิล์มก่อน อันนี้แผ่นกระจกใหญ่กว่าเล็กกว่า จะได้ตัดทิ้ง แต่ต้องติดไปก่อน ถึงตัดทีหลัง เวลาติดเสร็จเราก็มาติดมา เอามีดกรีดทีหลังก็ได้ เนี่ย เราต้องติดให้เต็มไปเลย แล้วค่อยเอามีดกรีดทีหลัง เหลือตั้งเยอะเลย ติดฟิล์มเองไม่ง้อช่าง ก่อนจะติดก็แกะแผ่นกาวออกก่อน แกะแผ่นกาวก่อน แกะแผ่นกาวออกจากฟิล์มก่อน อันนี้ก็ไม่ได้ค่อยแกะง่ายเท่าไหร่นะ มันก็ยากอยู่นะ วิธีแกะกาวก็ แกะยากอยู่นะ แกะกระดาษเคลือบกาวออก เมื่อแกะแผ่นกาวออกแล้วก็ เตรียมนะคะ ฉีดน้ำก่อน น้ำนี่ก็ น้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างจาน ใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เวลาเราติดแผ่นเราขยับ ก็ได้ เนี่ย แกะกระดาษออก จะให้ฟิล์มหันหน้าติดกันนะงานข้างนะ ฝั่งที่เขาตัดสวยๆเราก็ ขยับออก ลูกสาวว่าให้ติด ให้ติดเต็มเลยข้างบน ลูกสาวไลน์มาว่าติดเต็มข้างบนเลยคุณแม่ ไม่ว่าแต่ข้างบนแหละอันนี้ด้านข้างมันก็ เต็มเหมือนกันแหละ เหลือเยอะเลยค่ะ เราก็ดึง ดึงกระดาษ พลาสติกออก เอาไม่แถมอะไรมาเราก็เอา เอ ที เอ็ม เก่า หรือว่ากระดาษแข็งๆก็ได้กระดาษเคลือบพลาสติกนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นใบธนาคาร ที่เขาเคลือบพลาสติกแล้ว ใช้ได้ขอแต่ให้แข็งอย่างเดียว น้ำข้างบนมันจะแห้งเร็ว แล้วก็สีดไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้า ข้างบนมัน ตกลงมาเราก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นได้ ขยับได้นะคะ ขยับได้ ติดให้เต็มเลย แล้วเราก็รีด รีดให้เต็มเลย ขอบข้างก็รีดลงมาให้เต็ม เนี่ย อ้าว รีดน้ำลงมาเลย พอมันเรียบ อยู่ที่แล้วนะ ใบมีดโกนอยู่ไหนนะ เราไม่มีใบมีดโกนเขาให้มามัน มันไม่คมแล้ว เอาใบมีดโกนตัวเอง กรีดได้ เนี่ยเมื่อเมื่อเราใส่ใส่น้ำเยอะเราก็ขยับได้ ขยับให้ติดขอบได้ เอาว่าเด็กประถมก็ทำได้ ทีนี้ก็กรีดเลยค่ะ อ่ะทำไมไม่เข้าอ่ะ อย่าให้ อย่าให้ไปตัดยางขอบกระจกนะ งานเข้านะ อย่าให้พลาดนะ อย่าไปตัดยางขอบกระจกงานเข้าเลย สงสัยอยู่นะเนี่ย อ่ะอ่ะ เนี่ย ขอบข้างล่างก็ตัด อย่าให้ติดยางกระจกเด้อ ติดขอบยางกระจกกับงานเข้าเลย พิถีพิถันหน่อย งานนี้งานละเอียดนิดนึง อยากเจอขึ้นมาถึงเนาะ เนี่ย ไม่เท่าไหร่เลยนะ ต้องขยับแผ่นบนลงมาแล้วล่ะ ก่อนจะขยับเราก็ ฉีดน้ำใหม่ ฉีดน้ำใหม่ ฉีดใส่แผ่นยางด้วย อย่าให้หน้ากาวติดกันนะ ถ้าหน้ากาวติดกันแล้วก็งานเข้า ฉีดน้ำนี่ฉีดใส่ หน้ากาวเลยก็ได้ เนี่ยเมื่อน้ำเยอะแล้ว เราก็ขยับแผ่นฟิล์มได้นะคะ ขยับข้างบนลงมาข้างล่าง นิดนึง นี่ตัดไม่ตรง มันตัดไม่ตรงนะมันเสียฟอร์มแล้วนี่ เราก็ตัดใหม่ก็ได้ จนกว่ามันจะตรงกัน นี่ตัดไม่ตรง เราก็ตัดใหม่ ให้มันเท่ากัน เอากระดาษแข็งๆนี่มาเป็นแม่พิมพ์ มือไม่ตรงเนาะมือคนแก่ ทำคนเดียวมันก็ไม่เหมือนสองคนนะ จะได้คนช่วยจับ อย่างนี้ทำคนเดียว ทำคนเดียวทำได้ก็ แสดงว่าดีมากแล้ว บางคนน่ะทำ ถ้าทำสองคนนี่มันจะ ช่วยกันจับมันก็ตรงเนาะ เวลาเรารีด เราก็ตัดแผ่นกาวทิ้งใหม่ ให้ตีนมันเรียบ ขยับลงมา ไม่ขยับเยอะนะ ขยับนิดนึง โอเคละ อ่ะ กว้างเกินไปหรือเปล่า ข้างล่างจะ เห็นเป็นรูกว้างนะเนี่ย โอเค แค่นี้จบ เดี๋ยวคลิปยาวเกิน